สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้สวนสบายดีชาแนลพามาดูแพ็ค อ้อย RK03 นะคะ คุณสมบัติอ้อย RK03 นะคะ ตัวแรก 6-7 เดือนคั้นน้ำได้นะคะ ตัว 2 ก็ 6 เดือนคั้นน้ำได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำสีน้ำนะคะ สีน้ำไม่ตกตะกอนนะคะ อ้อย RK03 แล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ แล้วก็ทำน้ำตาลอ้อย น้ำตาลงบ น้ำตาลไซรัป น้ำตาลสีลำได้สวยงามค่ะ สวยมากเลยนะคะทำเป็นน้ำตาลงบได้ง่าย ๆ แล้วก็น้ำตาลอ้อยไซรัปค่ะ วันนี้จะมีตาสวยๆนะคะ เราจะคัดเลือกตาที่อ่อนๆให้นะคะ จะได้เจริญเติบโตงอกง่ายนะคะ โปรโมชั่นก็คือ 5 แถม 2 แล้วก็ 10 แถม 5 นะคะ อย่าลืมโปรโมชั่นนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ